สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กุใหม่บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมอย่างชัดเจนนั่นก็คือ มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง พระองค์นี้ดูลักษณะของพิมพ์ทรงก็น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ดูลักษณะของพิมพ์ทรง น่าจะเป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ จุดสังเกตก็คือบริเวณหน้าอกนะฮะ จะเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ จากนั้นมาดูตรงเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรจะใหญ่แล้วก็ติดกับข้อศอกซ้าย ส่วนฐานสิงห์มองไม่ค่อยชัด ฐานล่างสุดก็มองไม่ค่อยชัด ส่วนเส้นบังคับพิมพ์ก็ดูเหมือนจะไม่มี ใบหน้าก็ค่อนข้างจะใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ดังนั้นจึงวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ พระองค์นี้มีขี้กุลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวบางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบน เป็นพระสมเด็จที่ มีความเก่า และก็เป็นพระสมเด็จที่ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง แต่เส้นสายต่างๆ ก็ยังสมบูรณ์ ด้านหลังเป็นหลังกระดาน ความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทำให้เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง มีลักษณะของปูนงอกทั้งขอบด้านบนและก็ขอบด้านล่าง ด้านหลังก็ถูกปั๊มตาวัดใหม่อมตรสติดไว้ น้ำหมึกน่าจะเป็นสีแดง พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา บางส่วนก็มีรอยปริรอยแยก บางส่วนก็มีความสูงความต่ำมีขี้กุลงไปเกาะจับติดพอสมควร เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนดูง่ายนะครับ เฉพาะเส้นสาย ของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ที่ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่าย ถือว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ตามขอบก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตนะฮะ พระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบให้เราเห็น อย่างเช่นองค์นี้ ขอบก็มีรอยปริรอยแยก มีขี้ขูลงไปเกาะจับติด มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับ ส่วนด้านใน องค์พระก็ยังงดงามเส้นสายสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีขี้กุลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่งดงามคลาสสิก แล้วก็ดูง่ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระด้านบน และก็ขอบพระด้านล่าง สังเกตดูรอยปริรอยแยก ดูปูนที่งอกขึ้นมาเกาะทับที่กรุ อันนี้เป็นลักษณะของธรรมชาติ เม็ดนี้ก็เป็นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องการเห็นจากองค์พระที่เราวิเคราะห์ที่เราดู ก็คือธรรมชาติที่องค์พระมี พระที่มีลักษณะที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง จะเป็นพระที่ดูง่าย จะเป็นพระที่งดงามตามธรรมชาติ ตอนนี้มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า บริเวณใบหน้าก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด มีทั้งขี้ฝุ่นขี้ผง เศษไม้ใบหญ้า ขี้ดินขี้โคลน ก็แล้วแต่ธรรมชาติจะลงไปเกาะจับติด พื้นผิวบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก ตรงนี้เป็นแขน พระองค์นี้ดูค่อนข้างจะยากเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูง แต่ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ฝึกดูธรรมชาติขององค์พระ เป็นการฝึกดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ฝึกดูความเก่า เราจะไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายติ่งเซียนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย เส้นชายจีวรจะติดข้อศอกซ้ายพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่มีขี้กูลงไปเกาะจับติด มีทั้งเศษถ่าน มีทั้งหิน มีทั้งดิน มีทั้งโคลน มีทั้งฝุ่น มีทั้งกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ ลักษณะที่เราเห็นนี้เป็นลักษณะที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้ก็เป็นขี้กรุที่ลงไปเกาะจับติด สังเกตดูพระแท้พระเก่านะครับ สีที่เห็นจะมีหลายสีผสมปนเปกันไป ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อน ถ้าเป็นพระใหม่พระเลียนแบบ สีจะเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งขวา ตรงนี้เป็นลักษณะของเศษไม้ใบหญ้า ซึ่งเป็นขี้กรุลงมาเกาะจับติด ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเนื้อพระนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นก้อนของขี้กรุ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นผิว ซึ่งมีขี้กรุลงไปเกาะจับติด ผสมกับปูนที่งอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ด ภาพนี้ก็เป็นบริเวณเส้นซุ้มฝั่งซ้ายนะครับ เราเห็นสภาพแบบนี้ก็สบายใจได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้ม แล้วก็ตรงพื้นผิว เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน กรุก็จับติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ สังเกตดูเส้นสายของขอบพระนะฮะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีบิดมีเบี้ยว มีปูนงอกขึ้นมา ส่วนพื้นผิวสีของตาวัดที่ปั๊มติดปัจจุบันกลายเป็นสีม่วง ในอดีตน่าจะเป็นสีแดงนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ แล้วก็พื้นผิวที่มีการเซ็ตตัว ผิวบริเวณนี้มีความแกร่ง สีของน้ำหมึกก็กลายเป็นสีม่วง ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงทองคำที่ติดอยู่ตรงองค์พระนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับ ลักษณะพิเศษแบบนี้ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาตรงพื้นผิว งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ผิวบริเวณนี้มีความสูงความต่ำซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาจากองค์พระ สีสันของน้ำหมึกก็เจือจางลง พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เราเห็นว่าเนื้อพระตรงบริเวณหน้า มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพระระฆัง ที่ถูกนำมาฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และเพื่อให้ทันฤกษ์มงคล บวงสรวงเจดีย์ ดูลักษณะของพิมพ์ทรงก็น่าจะเป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับ จุดสังเกตก็คือบริเวณหน้าอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็ช่วงเส้นชายจีวร บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าจะใหญ่แล้วก็ติดกับข้อศอกซ้าย เนื้อหาที่เราดูก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทุกที่เลยนะครับ ส่วนขี้กุก็ จับติดค่อนข้างจะเยอะ มีทั้งเศษไม้ใบหญ้า มีทั้งเศษถ่าน ขี้ดิน ขี้ฝุ่น ขี้ผง ก้อนหิน ลงไปเกาะจับติด สันนิษฐานว่าพระองค์นี้น่าจะเก็บไว้ใน พื้นที่ที่ใกล้น้ำ ถ้าพระที่อยู่ใกล้น้ำ น้ำท่วมถึง ก็จะมีขี้กุค่อนข้างจะเยอะแบบนี้นะครับ ที่เราดูนี้ไม่ได้ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ แต่เราจะดูในเรื่องของธรรมชาติขององค์พระ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความแกร่ง มีการเซตตัว ผิวเป็นก้อนเป็นเม็ด ธรรมชาติแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้นะครับ ประเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยา เช็คอายุแคนไซต์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็ต้องดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก่อนนะครับ พระเก่าขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น เส้นสายต้องบิดบิดเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นบางส่วนนะครับ มาดูขอบพระเสร็จเราก็ต้องมาดูตรงบริเวณพื้นผิว อย่างเช่นเราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม พื้นผิวควรจะมีความสูงความต่ำ หรือมีรอยปริรอยแยก หรือมีรูเข็มรูพุน ก็แล้วแต่ ธรรมชาติจะสร้างขึ้นมา ส่วนลักษณะของสีน้ำหมึก หรือลักษณะของตาวัด ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญเลยที่จะต้องนำมาตัดสินใจนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าตาวัดจะมีหลายแบบมีหลายอัน ทั้งนี้ก็เพราะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มีหลายหมื่นองค์ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีตาวัดเพียงอันเดียว สมัยก่อน หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว การแกะตาวัดก็ต้องใช้คนแกะนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เหมือนกันทุกอันก็เป็นไปไม่ได้ พระองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นจุดนี้เป็นจุดที่ ปูนงอกขึ้นมา พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ สีของน้ำหมึกก็กลายเป็นสีม่วง ซึ่ง ในอดีตน่าจะเป็นสีแดง ส่วนตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่า ของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ จะหยดน้ำยาตรงตำแหน่งนี้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และเป็นพระที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระและจะมีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่ หรือพระที่ ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระจะกระจายหายไปนะครับ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยานะฮะ หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ด และมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ หยดเพียงไม่กี่วินาที ก็สามารถรู้ผลเลยว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบแล้ว เราก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ด้วยการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการเช็คอายุแคนไซต์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ แต่ละองค์ที่นำมาให้ชมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นองค์นี้ขี้กุเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นสภาพของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกับพระองค์อื่น องค์นี้เป็นพระสมเด็จที่น่าจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่ใกล้น้ำหรืออาจจะน้ำท่วมถึง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกับพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ห่างน้ำ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดของพระสมเด็จองค์นี้ก็คือ มีขี้กุค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็พื้นผิวมีความสูงความต่ำซึ่งเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ปัจจุบันการศึกษาสะสมพระสมเด็จต้องดูด้วยสายตาตัวเองนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติที่เราเห็นจากองค์พระ แล้วก็นำมาวิเคราะห์นำมาพิจารณา ในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างจะจบด้วยการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นถ้าท่านศึกษาพระสมเด็จแบบสายอนุรักษ์ ก็คือจะมีหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีทั้งประวัติศาสตร์ มีทั้งธรรมชาติวิทยา ถ้าเราสะสมแบบนี้นะฮะ ในอนาคตพระที่เรามีก็จะมีโอกาสแท้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ เป็นพระที่ดูง่าย ธรรมชาติชัดเจน ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง และขี้กุเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ยังมีเส้นสายสมบูรณ์ มีความงดงามคลาสสิก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ